สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่potpourri tarot ขอขอบคุณเพื่อนๆที่สละเวลามีค่าของเพื่อนๆกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนขอขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจขอขอบคุณที่อยู่เป็นเพื่อนกันมา ขออยู่เป็นเพื่อนกันแบบนี้ตลอดไป วันนี้จะมาทำนายดวงในหัวข้อที่ว่าสงกรานต์นี้เขาอยู่กับใคร ให้เพื่อนๆทำใจให้นิ่งๆให้มีสมาธิหลับตา แล้วนึกถึงหน้าเขาคนนั้นพอลืมตาขึ้นมาให้เลือกสิ่งที่ดึงดูดจิตใจเรามากที่สุดนะคะแต่ถ้าท่านใดยังไม่สามารถเลือกได้เลยก็กดหยุดคลิปไปก่อนเมื่อเลือกได้แล้วเราค่อยกดเล่นต่อนะเลือกกันได้เลยจ้ะ เอาละค่ะคิดว่าเพื่อนๆคงจะเลือกกันได้แล้วเนาะขออนุญาตเก็บเราจะไปฟังคำทำนายของเพื่อนๆกองที่1กันก่อน ของเพื่อนๆกองที่1เราจะตอบคำถามตาม topic เลยนะคะว่าสงกรานต์นี้เขาอยู่กับใครดูเหมือนว่าคนที่เพื่อนถามถึงนี่อาจจะทำงานเกี่ยวกับพวกพร้อมรบพร้อมลุยพร้อมบุกตะลุยไปทุกที่อาจจะเป็นทหารตำรวจวิศวกรสจวตแอร์โฮสเตสพวกขนส่งต่างถิ่นแดนไกลพวกทำงานเสี่ยงๆไม่ได้หยุดอยู่กับที่อาจจะเป็นผู้คุมก็ได้นะคะ หรือทำงานเกี่ยวกับ อะไรอะรถแต่งรถซิ่งอุปกรณ์แต่งรถแต่งเรือ หรือเขาอาจจะทำงานเกี่ยวกับ พวกเป็นรีสอร์ทหรือว่าที่อยู่อาศัยติดแหล่งน้ำธรรมชาติหรือเปล่า ตอบคำถามตาม topic นะคะว่าสงกรานต์นี้เขาอยู่กับใครดูเหมือนว่าเขาจะอยู่กับงานนะคะมีงานต้องทำอาจจะเป็นช่วงนี้ที่เขาต้องทำงานหรืออาจจะเป็นหน้าที่เขาก็ได้คนอื่นเนี่ย พักผ่อนแต่ว่า เขาเรียกว่าอะไรเป็นตาของเขาที่ต้องทำงานเนี่ยมีแต่การงานทั้งนั้นเลยพอกลับบ้านไปก็มืดค่ำนะเย็นย่ำมืดค่ำก็กลับบ้านไปอาจจะมีการ ดื่มกินหรือว่าสังสรรค์กับพวกเพื่อนๆอะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะแล้วก็กลับไป แล้วก็มีงานที่จะต้อง ควบคุมหรือว่าต้อง control อาจจะเป็นเรื่องร้อนๆเป็นเรื่องเกี่ยวกับงานหมดเลยอ่ะต้องพร้อมบุกพร้อมลุยอาจจะเป็นทั้งหัวหน้าแล้วก็เป็นทั้งลูกน้องก็ได้นะคะ เข้าใจไหมคะเพื่อนๆก็คือเป็นหัวหน้าคนด้วยอาจจะนั่งในตำแหน่งหน้าที่การงานที่มันค่อนข้างโอเคใหญ่โตมีลูกน้องมีบริวารแล้วเขาก็เป็นลูกน้องเป็นบริวารของผู้มีอำนาจเหนือเขาไปอีกชั้นหนึ่งหรือว่าหลายชั้นก็ได้ค่ะ คือรับคำสั่งมาก็ต้องทำงานก็ต้องควบคุมแล้วก็มีแต่งานงานงานทั้งนั้นเลย ดูเหมือนว่างานจะยากแต่ว่ายังไงเขาก็ทำได้เพราะว่าคนคนนี้กล้าคิดกล้าตัดสินใจกล้าแสดงออกแล้วก็จริงจังกับงาน แต่ว่าเขาก็มีความ สุขุมนุ่มลึก แล้วก็มีการประชุมกันเกี่ยวกับเรื่องงานนี่แหละโอ้โหอะไรจะ เกี่ยวกับงานอะไรมากขนาดนี้แล้วเราจะมาถามว่าตอนนี้เขาอยากจะ บอกอะไรกับเพื่อนของเราดีกว่าดูสิอยากจะบอกอะไร อยากจะบอกอะไรอยากจะบอกว่า มีเรื่องมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขา คุณก็นิ่งเงียบหรือว่าอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องเงียบต้องนิ่ง ไม่กล้าคิดไม่กล้าตัดสินใจ ดูเหมือนว่าเขาคิดว่าคุณน่ะกำลังแอบคบใครแล้วก็ ไม่สนใจเขา แล้วก็อยู่ในสถานการณ์ที่ ตึงเครียดหรือเปล่า มีปัญหาต้องตัดสินใจ ดูเหมือนว่าคุณมีการบล็อกการติดต่อสื่อสารกันไป ไม่สนใจเขา อยากบอกอะไรกับคุณอยากจะบอกว่าอย่านอนดึกให้พักผ่อนแล้วก็ถ้าเกิดเป็นเรื่องของ เกี่ยวกับ มีการทะเลาะเบาะแว้งกัน ก็อยากจะ ให้คุณกับเขาได้ฮีลใจได้เคลียร์ใจคือเหมือนกับแบบว่าคุณเปิดใจได้ไหมแล้วคุยกันไม่ใช่ว่า คุณหนีหน้าไปอ่ะ หนีหน้าไปหรือว่าใครเนี่ยมีการหนีหน้ากันไปไม่พูดคุยมีการ บล็อกกันมีกำแพงต่อกันแทนที่จะคุยกันซิว่าปัญหาเนี่ยอะไรอ่ะ มันเกิดขึ้นแบบไหนยังไงไม่ใช่ว่าแอบเงียบแบบนี้ ก็เขาอยากจะบอกว่าเขาก็มีการแอบติดตามคุณอยู่แล้วก็ต่างฝ่ายต่างรู้ทันกันรู้เท่าทันกัน แต่คุณดูเหมือนจะ ไม่เปิดโอกาส ปิดใจ แล้วก็ คุณจะขังตัวเองไว้ กับปัญหาหรือว่าไม่บอกเขาก็ได้ อยากจะบอกว่าอย่านอนดึก แล้วก็เป็นห่วงสุขภาพ ของคุณ อยากจะบอกอะไร อยากจะบอกว่า คุณลังเลอะไร ไม่กล้าคิดไม่กล้าตัดสินใจ อยากจะบอกว่าคิดถึงอยากจะบอกว่าคุณน่ารักตอนนี้คุณมี energy ที่ดีที่สดใสเหมือนเด็กๆเลย อยากจะบอกว่าคือยังเป็นคุณที่เขายัง รักอยู่ยังอยู่ในใจคุณเป็นคนที่เก่งนะกล้าคิดกล้าตัดสินใจแล้วก็ถ้าเกิดลองได้ติดต่อสื่อสารหรือว่างานไหนมันยากอะไรอย่างเงี้ยคุณก็สามารถปิดจบได้ปิดจ็อบได้คุณเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถเก่งทั้งงานบ้านงานเรือนแล้วก็ เข้าสังคมได้ พูดจาฉะฉานพูดจาแบบว่าน่าฟังอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ยังเป็นคุณอะที่เขายังตัดไม่ได้ อยากจะบอกอะไรอยากจะบอกว่าเดี๋ยวเขาจะมาหาคุณนะคะอาจจะช้าหน่อยแต่ว่า ช้าแต่ชัวร์ อยากจะบอกอะไรอยากจะบอกว่าคุณนี่ไม่สนใจเขาเลยนะ ทำงานแล้วก็อยู่กับลูกน้องบริวารอยู่กับครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยไปแต่ว่าไม่สนใจเขาไม่ นึกถึงเขา คุณอยู่แบบเลิศๆเดี๋ยวบางท่านบางรายนี่จะได้มีการพูดคุยกันนะคะ ติดต่อสื่อสารเขาจะมาหาคุณนะคะ ช้าหน่อยแต่ชัวร์ค่ะ ทีนี้จะมาฟังโรแมนเจอกันว่าเราจะเป็นอย่างไรนะไหนดูซิเขาบอกว่าครอบครัวเนี่ยต้องฮีลใจกันหรืออยากจะบอกว่าครอบครัวคุณอยากให้คุณฮีลใจให้ได้คุณเป็นคนที่น่ารัก มีความสุขความน่ารักความรักได้ในตัวของคุณเองแล้วก็ ใครอยู่ใกล้ก็รู้สึกสดชื่นนะคะ แต่คุณน่ะเนี่ยเห็นไหมเหมือนกับตีกรอบให้ตัวเองมากเกินไปไม่ยอมเปิดใจแล้วก็ไม่ออกไปจากกองทุกข์ตรงนั้นเลยเพื่อนๆคะทิ้งมันไปแล้วก็เริ่มต้นใหม่ค่ะ เราเมนเจอร์อยากบอกอยากสื่อสารว่าเดี๋ยวจะมีการมาของ้อขอคืนดีแล้วก็จะมีการไปเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจบางท่านบางรายคุยกันถูกใจก็ ไปตามแหล่งน้ำธรรมชาติหรือไปฮันนีมูนกันก็ได้นะคะทีนี้เราจะมาฟังสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันว่าท่านอยากบอกอยากสื่อสารอะไรกับเพื่อนๆของเราในตอนนี้ เพื่อนๆคะถ้าฟังแล้วเครียดซีเรียสไม่ชอบใจอะไรทิ้งไปไม่เคยเกิดขึ้นจริงเลยอะไรมาพูดเนี่ยนู่นนี่นั่นทิ้งไปนะคะเก็บแต่สิ่งที่ดีอะไรไม่ดีไม่เก็บสำหรับผู้ที่พบเห็นคลิปนี้โดยเฉพาะ FC ของเราขอให้มีความสุขสำเร็จสดใสรวยๆเฮงๆปังๆและถ้าเกิดท่านใดที่รู้สึกอุ้ยตรงนี้ดีอยากให้เกิดขึ้นจริงก็ขอให้เกิดด้วยความรวดเร็วราวกับปาฏิหาริย์potpourri tarot ขอเป็นกำลังใจให้ ท่านใดที่เข้ามารับชมรับฟังแล้วยังไม่ได้กดติดตามยังไม่กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เราเลยเราขอร้องได้ไหมคะกดให้เราด้วยหน้าเพื่อเป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปครั้งต่อๆไปแล้วก็จะได้ร่วมรับชมรับฟังคลิปใหม่ๆไปพร้อมๆกันและเวลาที่เรา stream หรือไลฟ์สดก็จะได้ให้เราทำนายดวงให้ฟรี สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอยากสื่อสารว่าเพื่อนๆคะมองมุมมองที่สะท้อนย้อนกลับหรือมองแบบว่ามองสองด้านสองทางอะไรดีอะไรไม่ดีคือแบบว่าคิดตัดสินใจก่อนแล้วก็ค่อยลงมือปฏิบัตินะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอยากสื่อสารว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยอยากให้คุณเนี่ยฝึกสมาธิปฏิบัติธรรมแล้วชีวิตของคุณก็จะดีขึ้นตามลำดับค่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอยากสื่อสารว่าความเจริญรุ่งเรืองสำเร็จแล้วก็ความมั่งคั่งความอู้ฟู่ความฟูฟูจะบังเกิดในชีวิตของเพื่อนๆค่ะ ทีนี้เราจะมาเสริมให้ว่าจะมีพวกชาวไรธาตุอะไรเข้ามาเกี่ยวกับเพื่อนของเราบ้างซึ่งมันก็อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยก็ทิ้งไปฟังตามคำทำนายนะไพ่ของเรานะคะจะมีราศีโอ้โห จะมีราศีตุลราศีมังกรแล้วก็เมษธนูสิงห์แล้วก็มีนพิจิกกรกฎขอจบการทำนายของเพื่อนกองที่1ไว้แค่นี้เราไปต่อกับเพื่อนกองที่2กันขออนุญาตเก็บของเพื่อนกองที่2เราจะตอบคำถามตาม topic เลยนะคะว่าสงกรานต์นี้เขาอยู่กับใคร ดูเหมือนว่าเขากำลังลังเลนะคะว่าเขาจะไปทางไหนบ้านไหนยังไง มันมีสองบ้านสองคนที่เขาจะต้องไปแต่ว่าเขายังคิดอยู่เลยว่าจะไปยังไง จะไปหาใครหาใครก่อน แล้วก็ มันมีงานเข้ามานี่แหละทำให้เขายังไปไม่ได้ก็คือ ตอนนี้ช่วงนี้มีคนมาจ้างงานไหว้วานให้เขาทำงานให้ดูเหมือนว่าเป็นงานจ็อบเป็นปิดจ็อบอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นช่วงระยะเวลาของเขาที่แบบว่าจะต้องได้งานช่วงนี้แล้วก็ ต้องเป็นเขาอะที่จะ ทำงานนี้ได้เขาอาจจะเป็นช่างฝีมือหรือว่าเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถเฉพาะทางเฉพาะด้านนะคะ แล้วก็ต้องเป็นเขานี่แหละ คนอื่นทำไม่ได้ เขาอยู่กับใครอะล่ะคะดูเหมือนว่า เขาก็จะให้เงินให้ทองกับ ผู้หญิงคนหนึ่ง คือแบบให้เงินไปก็จบ แล้วก็ปุ๊บปั๊บ ดวงพลิกดวงเปลี่ยนก็คือเขาจะไปหาคนที่เขาคิดถึงนึกถึงหรือว่าต้องไป หรือว่ามีอะไรอะไปตามหน้าที่ตามที่ตกลงกันไว้ก็ได้นะคะ แต่ว่ามันพลิกล็อกไงปุ๊บปั๊บเอ้ยต้องไปวัดเว้ยทำบุญไหว้พระสวดมนต์อาจจะไปถวายสังฆทงสังฆทานหรือว่าไปงานบุญงานกุศลหรือว่าอะไรอะเกี่ยวกับ การทำบุญหรือว่าเกี่ยวกับวัดว่าช่วงนี้ค่ะ ก็สรุปนะคะว่า ไปทำบุญ <laughs> ไหว้พระสวดมนต์ คืออะไรดวงจะพลิกล็อกก็ทันหันประมาณนั้นค่ะ ก็ดีนะคะ ทีนี้เราจะมาถามสิว่าแล้วเขาอะอยากจะบอกอะไรกับเพื่อนของเราค่ะในตอนนี้อยากบอกอะไร อยากบอกอะไรอยากจะบอกว่าเนี่ยขอโทษที่เขาหัวดื้อหัวรั้นอาจจะเป็นคนที่ดื้อด้านก็ได้นะแล้วทำให้คุณเนี่ยเสียใจ หรือว่า ไพ่อาจจะสลับกันก็ได้ว่าคุณเนี่ย ดื้อจังเลยทำให้เขาเนี่ยเสียใจร้องไห้คือเกิดอะไรขึ้นคะ ไม่ยอมรับทิฐิเลยอย่างงี้ อยากจะบอกว่าอย่าโกรธอย่าโกรธอะไร บ้านแตกสลายขาดหรือว่าอาจจะระเบิดอารมณ์ใส่กัน เขาอยากจะบอกว่าคุณนะเข้าใจผิดแล้ว เขาอะ แค่ไปสังสรรค์ meeting เขาไม่ได้ไปชอบใครอะไรยังไงทำให้คุณเข้าใจผิดว่า คุณ เข้าใจผิดว่าเขาตัดจบกับคุณไปแล้วก็ทำให้ แบบว่าเลิกกันกระทันหันแล้วเขาก็ไปมีความสุขสำราญอย่างนี้ไม่ใช่ เขาอยากจะบอกว่า เขากลับไปหา ลูกหรือบุตรหลานหรือว่า สถานการณ์ตอนนั้นอาจจะเป็น อะไรอะ เด็กๆอะ หมายถึงลูกหลานหรือว่าคนที่เขาเลี้ยงดูมาอย่างนี้ มาหามาอะไรอ๋อนี่ไง เป็นลูกเป็นอะไรครอบครัวอาจจะเป็นแบบว่า นี่ เราจะอธิบายยังไงดีเป็น เป็นครอบครัวกันนะ มีการจับมือจูงมืออุ้มลูกจูงหลานเนี่ย อาจจะมาหากันอย่างเงี้ย คุณน่ะเข้าใจผิดอะอะไรอย่างงี้ เขาคนที่คุณนึกถึงถามถึงกับคนของเขาอะ อยู่กันคนละที่คนละทางก็ได้นะ ไม่ได้อยู่กันเป็นแบบ จะว่ายังไงดีวะ อาจจะเป็น พฤตินัยอะไม่มีแต่ว่านิตินัยอะยังคงอยู่ แต่ว่ามาหากันอย่างเงี้ยทำให้คุณเข้าใจผิดเลย บอกเลิกตัดจบปิดจ็อบกันไป แล้วคุณก็ไปมีความสุขสำเริงสำราญ โดยที่ <laughs> ไปเขาร้องไห้แงแงคือ จริงๆแล้วอ่ะอยากจะบอกว่ามันเป็นการแบบว่าไงอ่ะครอบครัวหรือว่า เด็กลูกหลานอะไรบุตรหลานอะไรอย่างเงี้ย มาหามาพูดคุยมันเป็นช่วงนั้นคุณเข้าใจผิดแล้วนี่ไง เขาไม่ได้หักหลังทรยศในความรักความสัมพันธ์ คุณคิดไปเองคุณคิดว่าเขาเนี่ย ทิ้งคุณไป ไปอยู่กับใครหลายๆคนอย่างนี้แต่จริงๆแล้วไม่ใช่เขาอยู่กับเนี่ยลูกหลานบุตรหลาน ทำให้คุณเข้าใจผิด เขาอยากจะบอกว่าเขาปสดเนี่ยเครียดกินไม่ได้นอนไม่หลับกระสับกระส่ายเนี่ย <laughs> เวลานอนก็โอ้ยกุมหัวกุมกระบาลกุมกระหมับ แล้วก็อยากจะบอกว่า คุณกับเขานะควรจะพูดจากันดีๆแล้วก็การที่คุณกับเขาเนี่ย ห่างหายกันมานะเลิกลากระทันหันหรือว่าโกรธกันฉับไวอะไรอย่างเงี้ยอยากจะบอกว่า ไม่ได้เคลียร์กันเลยเคลียร์กันหน่อยดิ มาเคลียร์กันหน่อย เริ่มต้นพูดคุย เขาอยากจะบอกอะไรอยากจะบอกว่าจะมีการติดต่อสื่อสารไม่ทางใดก็ทางหนึ่งดูเหมือนว่าคนคนนี้เขามีการวางแผนแบบแยบยลแล้วก็ จะมาหาคุณแล้วนี่ไง จะขี่ปลามาหาคุณ <laughs> จะมีข้าวปลาอาหารหรือว่าของฝันของฝากของถูกใจอะไรอย่างนี้มาให้คุณก็ได้นะคะ เขากลับมาแล้วอ่ะเขากลับมา ประมาณนี้โอเค ทีนี้จะมา ฟังทีนี้จะมาถามโรแมนแล้วทีนี้จะมาฟังโรแมนเจอกันว่าเราจะเป็นอย่างไรกันต่อไปนี่เราก็จัดไพ่สตรงเลยนี่ ดูสิโรแมนเจออยากบอกอะไร โรแมนเจออยากบอกอะไรคะเขาบอกว่าคุณกับเขาอ่ะเคยเป็นคู่รักกันแต่ชาติปางก่อนเลย คุณอยากได้ความรักความโรแมนติกแบบเด็กๆมองตาซึ้งใจใช่ไหมแต่ว่าอยากให้คุณกับเขาเนี่ยเปิดใจคุยกันนะคะ อย่ามีหน้ากากเข้าหากันคุณกับเขาเนี่ยจริงๆเลย อ้อนวอนภาวนาขอจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าพระคุณเอ้ยขอให้เราได้รักกันนู่นนี่นั่นหรือว่าอะไรอธิษฐานในใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อาจจะมีการแบบว่านี่ถ้าเกิดเขา มา หรือว่ากลับมาคบพูดคุยกันจะมีการนู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้นะคะ คืออ้อนวอนอธิษฐานไปต่อหน้าคุณกับเขาก็ไม่มีการ พูดคุยกันเป็นกิจจลักษณะหรือว่าเปิดหน้าเปิดตาเปิดใจคุยกันมีแต่อำพรางซ่อนเร้นแล้วมันจะเป็นอย่างที่คุณหวังไหมคะแทนที่คุณเนี่ยจะได้ความรักความโรแมนติกตั้งนานแล้วเนี่ยเปิดใจคุยกันนะคะไว้ใจเชื่อใจกัน แล้วก็จะเกิดความรักความสุขความโรแมนติก แล้วก็ลงรอยคือใดๆเลยก็อยากให้คุณกับเขาเนี่ยพูดคุยกันค่ะ จะไปในทิศทางไหนแนวทางไหน ก็จะได้ไม่ต้องอึมครึมหรือว่า มันมีอะไรอะ มันมีอะไรมาคั่นระหว่างคุณกับเขาอะ เพื่อนๆคะถ้าฟังแล้วเครียดซีเรียสไม่ชอบใจอะไรทิ้งไปเก็บแต่สิ่งที่ดีอะไรไม่ดีไม่เก็บ และท่านใดที่รู้สึกว่าอุ้ยตรงนี้ดีอยากให้เกิดขึ้นจริงก็ขอให้เกิดด้วยความรวดเร็วเรากับปาฏิหาริย์potpourri tarot ขอเป็นกำลังใจให้โดยเฉพาะ FC ของเราท่านใดที่เข้ามารับชมรับฟังแล้วยังไม่ได้กดติดตามยังไม่กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เราเลยเราขอร้องได้ไหมคะกดให้เราด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปแล้วก็จะได้ร่วมรับชมรับฟังคลิปใหม่ๆไปพร้อมๆกันและเวลาที่เรา stream หรือไลฟ์สดก็จะได้ให้เราทำนายดวงให้ฟรีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอยากสื่อสารว่าอาหารการกินของคุณจะอุดมสมบูรณ์แล้วก็ได้รับความช่วยเหลือค่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอยากสื่อสารว่าเดี๋ยวจะมีการตัดสินใจหรือว่ามีเรื่องให้คุณต้องตัดสินใจและจะมีข้อตกลงปรงใจกันเกิดขึ้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอยากสื่อสารว่าถ้าเกิดคุณต้องการทางออกแนวทางอะไรอย่างนี้นะคะบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ท่านจะ ชี้นำแนะนำคุณได้อาจจะเป็นเกี่ยวกับในรูปของความฝันหรือว่ามีคนนู้นคนนี้มาบอกอะไรอย่างเงี้ยให้คุณหาทางออกได้หรืออาจจะมีการ ข้อคิดหรอหรือว่าแนวทางทางออก มีการอบรมก็ได้นะคะอบรมสั่งสอนอย่างนี้ก็ได้ค่ะ ทีนี้จะมาเสริมว่าจะมีพวกชาวอะไรธาตุอะไรก็มาเกี่ยวกับเพื่อนของเราบ้างซึ่งมันก็อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยก็ทิ้งไปให้ฟังตามคำทำนายหน้าไพ่ของเรานะคะจะมีราศีเมษราศีเมถุนราศีสิงห์แล้วก็ราศีมีนขอจบการทำนายของเพื่อนกองที่2ไว้แค่นี้เราไปต่อกับเพื่อนกองที่3กันขออนุญาตที่3เราจะตอบคำถามตาม
เพื่อนกอง
topic เลยนะคะว่าคนที่เพื่อนๆนึกถึงถามถึงนี่สงกรานต์นี้เขาอยู่กับใคร เขาก็อยู่กับคนที่เป็นโสดหรือว่าเป็นม่ายแต่ว่า มีการ <laughs> ทิ้งร้างกันไปทะเลาะกัน แล้วก็ทิฐิต่อกันเหมือนว่ามา ถือดีใส่กันไม่ยอมลงรอยให้กับกัน เขาคนนี้ก็เหมือนกับ เนี่ย สง่างาม คุณผู้ชายกลับกันนะ สนใจแต่เรื่องเกี่ยวกับการทำมาหากินลูกน้องบริวารไม่สนใจเขาแต่เขาเนี่ยกลับเจ็บปวดกับความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ก็ยังแบบว่าฮึดสู้แล้วก็ยังปักหมุดไว้ที่คนที่เป็นโสดหรือเป็นม่ายเนี่ย ไม่ยอมไปไหนเลย แต่ มีแต่ไง เขาอะต้องไปหาคนที่เป็นที่หนึ่งเบอร์หนึ่งของเขาก็คือแบบว่ากูเครียดว่ะกับคนที่เป็นที่หนึ่งเบอร์หนึ่งเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย คือทนทุกข์ทรมาน เนี่ยจะทรมานเกี่ยวกับคนที่เขามีใจให้คนที่เขารักอะไรอย่างงี้แต่ กูจะต้องมาทุกข์กับไอ้คนที่เป็นที่หนึ่งเบอร์หนึ่งของกูอีกอย่างเงี้ย ทุกข์แล้วทุกข์อีก อยากเลิกอยากอะไรอย่างงี้แต่ว่ามันยังมีพันธะผูกพันยังไปไม่ได้ยังตัดไม่ได้ เราจะเอายังไงดีกับชีวิต เหมือนกับเขาต้องไป ชดใช้กรรมเหรอแล้วก็ นำของอาจจะมีการตกลงกันกับคนที่เป็นที่หนึ่งเบอร์หนึ่งก็ได้ว่า อยากได้นู่นนี่นั่นคือข้อตกลงของพวกเขาอะ อะไรยังไงอย่างเงี้ย ถ้าเกิดได้ก็โอเคบางท่านบางรายนี่ ทนมานานแล้วจะยอมแลกนะคะจะยอมแลกอยากได้อะไรเอาไปเลยเพื่อความเป็นอิสระของตรูโอเค ทีนี้เราจะมาถามให้ว่าแล้วเขาอยากบอกอะไรกับเพื่อนของเราเนี่ยดูสิเขาอยากจะบอกอะไร เขาอยากจะบอกว่าคุณน่ะ สวยสง่างามรอดแล้วก็ ใครๆก็หลงไหลไหมปองอยากได้คุณไปครอบครองแล้วเขาจะยอมได้ยังไงตอนนี้ไม่อยากให้คุณเนี่ย พูดคุยกับใครเลย เหมือนกับหวงหวงแหละไม่เหมือนละหวงมาก อยากจะบอกอะไรอยากจะบอกว่าคุณนอกจาก แต่งตัวดี การงานก็ดีแล้วก็ฝีมือทำอาหารก็อร่อย คุณเป็นคนที่อบรมสั่งสอนบุตรหลานลูกหลานได้เป็นอย่างดี หรือว่าอาจจะเป็นคนนู้นคนนี้มาขอคำปรึกษาขอคำแนะนำคุณก็จะให้คำแนะนำได้ อยากจะบอกอะไรอยากจะบอกว่านี่ไงเขาก็ยังลืมคุณไม่ได้เลยเนี่ย ยังนึกถึงอยู่ยังมีรูปภาพรูปถ่ายตอนที่คุณกับเขาใช้ชีวิตด้วยกันน่ะเขาก็ยังคงมองมันอยู่นะคะหรือว่าอาจจะมีการปลอมตัวหรือใส่พวกเสื้อคลุมแล้วไปมองดูคุณก็ได้ไปพออาจจะเป็นแบบว่าแอบก็ได้นะแอบดูแอบติดตามมองดูอาจจะไปถึงเคหสถานเรือนชานบ้านท่านว่าคุณอยู่กับใครยังไงมีคนใหม่หรือยังอะไรอย่างนี้ แอบไปแอบไป อยากจะบอกว่า เขาจะเทเวลาให้กับคุณแล้วถึงแม้เขาจะ นั่งนิ่งๆมั่นหน้ามั่นโหนกมั่นใจแต่รู้ไหมว่าใจเขานี่ร้อนรนมากแล้วดูเหมือนว่าเขาจะเคลียร์งานนะคะแล้วก็จะมาหา เขาก็เป็นคนที่ ไม่บุ่มบ่ามอะแล้วรอได้ต้องรอหรือว่าอาจจะเป็นสถานการณ์ตรงหน้า เขาอยากจะบอกอะไรอยากจะบอกว่าคุณเป็นคนที่ใจดีมีเมตตา แล้วก็ชอบช่วยเหลือคนนู้นคนนี้ แต่คุณก็ช่างใจแล้วก็มีความยุติธรรมไม่ได้ให้สุ่มสี่สุ่มห้าค่ะแล้วก็เมื่อก่อนหน้านี้คุณเคยให้เคยเปรย์เขาเคยดูแล support เขายังไงเดี๋ยวเขาจะกลับมาคืนให้คุณแล้วก็ดูแลคุณ อยากจะบอกว่าเขายังหลงไหลคุณอยู่เลยยังไม่สามารถตัดคุณได้ยังตกหลุมรักคุณตกแล้วตกอีกเนี่ย แล้วก็ดูเหมือนตอนนี้คุณจะ มีการบล็อกการติดต่อสื่อสารกันไปแล้วก็ยังโกรธเขาอยู่ใช่ไหม แต่อย่าโกรธเขาเลยเริ่มต้นพูดคุยกันใหม่ได้ไหม เขาอยากจะบอกว่าเดี๋ยวจะมีการพูดคุยกันแล้วก็ การพูดคุยครั้งนี้หรือว่าการกระทำครั้งนี้จะไม่ตะตอนยอนแล้วก็จะมีการแบบว่ารวดเร็ว มีการห่างไกลกันเขารู้สึกว่าเขาทนไม่ได้ มีการห่างไกลกัน แต่ว่าดูเหมือนคุณจะนี่อาจจะออกงานสังคมสังสรรค์กินเที่ยวดื่มอะไรอย่างงี้ก็ได้มีความสุขดี แต่อยากจะบอกว่านี่เขาเป็นเงาตามตัวคุณเลยคอยหึงหวงห่วงหวง ไปไหนทำอะไรยังไงไม่ได้ แล้วถ้าเกิดโดยเฉพาะใครที่จะมา แย่งคุณไปครอบครองก็ มีการหึงแรงหวงแรงแล้วมีการแอบ ไปสกัดดาวรุ่งให้ร่วงลงไป ไม่ได้หรอกนี่ไง เขาอยากจะบอกว่าเดี๋ยวเขาจะมาหาคุณนะคะ มาทั้งชุด อะไรอะหุ้มเกราะพร้อมรบพร้อมลุยหรือว่าอาจจะเป็น ยูนิฟอร์มก็ได้นะคะ อยากจะบอกอะไรอยากจะบอกว่าตอนนี้คุณน่ะมองเหมือนเจ้าชู้เลยอะ เขาไม่อยากให้คุณทำคือเขาทำได้ แต่ไม่อยากให้คุณทำอะไรก่อน อะไรก่อนเขาอยากจะบอกอะไรอยากจะบอกว่า อยากจะมีครอบครัวอยากอยู่กับคุณอ๋อ เดี๋ยวเขาจะมาหาคุณน่ะมาหามาพูดคุยตกลงปรงใจมาหาคุณ แล้วจะมาบอกว่าอยากเป็นครอบครัวกันคืออยากจะขอแต่งงานหรือว่า อยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวประมาณนี้โอเค ทีนี้เราจะมา ฟัง Romance Angel กันว่าเราจะเป็นอย่างไรกันต่อไปเพื่อนๆคะถ้าฟังแล้วเครียดซีเรียสไม่ชอบใจอะไรทิ้งไปเก็บแต่สิ่งที่ดีอะไรไม่ดีไม่เก็บนะคะสำหรับผู้ที่พบเห็นคลิปนี้โดยเฉพาะ FC ของเราก็ขอให้มีความสุขสมเด็จสดใสรวยๆเฮงๆปังๆแล้วก็ถ้าเกิดท่านใดถ้ารู้สึกว่าตรงนี้ดีอยากให้เกิดขึ้นจริงก็ขอให้เกิดด้วยความรวดเร็วราวกับปาฏิหาริย์potpourri tarot ขอเป็นกำลังใจให้ท่านใดที่เข้ารับชมรับฟังแล้วยังไม่ได้กดติดตามยังไม่กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เราเลยเราขอร้องนะกดให้เราด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปครั้งต่อๆไปแล้วก็จะได้ร่วมรับชมรับฟังคลิปใหม่ๆไปพร้อมๆกันและเวลาที่เรา stream หรือไลฟ์สดก็จะได้ให้เราทำนายดวงให้ฟรี แล้วการ์ดอยากบอกอยากสื่อสารว่า เพื่อนๆคะ อยากให้เพื่อนๆเนี่ย เปิดหน้ากากออกมากระชากหน้ากากออกมาพูดคุยกัน แล้วก็จะได้มีการนี่ จูบปากกัน <laughs> แล้วก็จะได้มีการพูดคุยกันน่ะพูดคุยกันไปในทางที่ดี ถ้าเพื่อนๆมีหน้ากากเข้าหากันน่ะ มันก็จะเป็น มันแล้วแต่ฟีลวิวของเพื่อนๆนะคะแต่ถ้าเกิดให้เราแนะนำก็อยากจะบอกว่าเปิดหน้ากากออกมาค่ะกระชากหน้ากากออกมาทิ้งมันไปแล้วพูดคุยกันดีๆคุณน่ะเป็นคนที่มีเคมีหรือว่ามีสิ่งที่ดีๆดึงดูดความรักหรือว่าคนที่เขาเห็นคุณค่าของคุณได้แล้วช่วงนี้คุณเป็นอะไรที่เสน่ห์แรงมากจะมีคนมา อ่อยมาฝดมาอ้อยแล้วก็อยากจะได้คุณไปครอบครอง ลอร์แมนเจอร์อยากบอกอยากสื่อสารว่ามันมี2กรณี ก็คือคนรักเก่ากับคนรักใหม่จะเข้ามาในชีวิตของคุณถามว่าเมื่อไหร่ก็ very soon แต่ว่าคุณต้องเปิดใจคุยนะคะ ไม่ใช่มีการปิดบังอำพรางซ่อนเร้นสิ่งเหล่านี้ก็จะไม่เกิดขึ้น แต่ถ้าเกิดเนี่ยมันติดแค่หน้ากากของคุณอะกระชากมันออกมา คุณกับเขาเลยทั้งคู่เลย ทิ้งมันออกไปค่ะทิฏฐิอีโก้อะไรเนี่ยวางมันลงไป ทิ้งมันไปก็ได้ แล้วคุยกันค่ะ ทีนี้จะมาฟังสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันนะที่อยากบอกอยากสื่อสารอะไรกับเพื่อนๆของเราในตอนนี้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอยากสื่อสารว่าไม่ว่าจะเป็นการแสดงออกความคิดเห็น คือรวมๆแล้วอ่ะคุณน่ารักเป็นลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณทำอะไรก็น่ารักสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านเมตตาเอ็นดูค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอยากสื่อสารว่าอยากให้คุณเนี่ยมีความเพียรพยายาม แล้วก็ขยันหมั่นเพียรเข้านะคะ แล้วก็จะบรรลุวัตถุประสงค์ ไม่ว่าจะเป็นก้าวแหวนเงินทองสิ่งของเครื่องใช้หรือว่าอะไรก็แล้วแต่คุณจะได้รับมัน แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันจะมีบททดสอบ อยากให้คุณเนี่ย ผ่านมันไปให้ได้ค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอยากสื่อสารว่าเดี๋ยวคุณจะเป็นผู้ ไร้มลทิน เป็นผู้บริสุทธิ์ แล้วก็ ใครที่ใส่ร้ายป้ายสีคุณเนี่ยเดี๋ยวมันจะโดนสะท้อนย้อนกลับไปนะคะ แล้วคุณก็จะได้รับการคุ้มครอง ไม่มีภัย สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองปกป้องคุ้มครองป้องกันภัยให้ค่ะ ดูเหมือนว่าคุณจะได้รับพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ทีนี้จะมาเสริมว่าจะมีพวกชาวอะไร ถ้าอะไรเข้ามาเกี่ยวกับเพื่อนของเราบ้าง ซึ่งมันก็อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยก็ทิ้งไปฟังตามคำทำนายหน้าไพ่ของเรานะคะ จะมีราศีสิงห์ ราศีธนู ราศีมังกร ราศีมีน ขอจบการทำนายของเพื่อนๆไว้แค่นี้นะคะ คลิปการอ่านไพ่นี้เป็นการทำนายดวงโดยรวมขอย้ำนะคะ เป็นการทำนายดวงโดยรวม เราไม่ได้เจาะจงดวงใครคนใดคนหนึ่ง ถ้าตรงไปว่าพลังงานเราจนถึงการสื่อถึงการส่วนท่านใดที่ฟังแล้วอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือไม่ตรงเลยไม่ชอบใจอะไรทิ้งไป เก็บแต่สิ่งที่ดีๆ อะไรไม่ดีไม่เก็บนะคะขอให้ผู้พบเห็นคลิปนี้โดยเฉพาะ FC ของเราขอให้มีความสุขสำเร็จสดใสรวยๆเฮงๆปังๆกันทุกท่านเลย ขอจบการทำนายไว้แค่นี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ